สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักปักษ์หลังนะคะ ของเดือนมิถุนายนค่ะ มาถึงคิวของชาวสิงห์กันแล้วนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีนะคะ แบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกและไทยนะคะ เป็นดวงสำหรับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบัน เช่น มีคนคุยให้สถานะแล้วนะคะ มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วดูต่อได้เลย แต่ถ้าคุณสถานะโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าเดี๋ยวให้ไปดูดวงคนโสดกับรอรักเก่านะคะ เดือนหน้าเนี่ยเมย์จะเปลี่ยนรูปแบบ ก่อนหน้านี้เมย์จะรวมในคลิปรายเดือนนะคะสำหรับโสดสนิทแล้วก็รอรักเก่า แต่ว่าตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปเมย์จะแยกให้นะคะ กลับไปสู่ยุคเดิมของช่องเมเม่เพราะว่าหลายๆท่านหลังไมค์มาบอกเมย์ว่า ดูไม่ค่อยเข้าใจแบบคลิปยาวรู้สึกเสียเวลาอะไรเงี้ยก็อยากให้แยกเหมือนเดิมเดี๋ยวแยกให้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะกองแรก ตัวตนคุณสิงห์นะคะ กองที่2นะคะตัวตนของคนรักนะคะ แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับเด็กถือดาบนะคะ ขึ้นกลับหัวด้วย ต้องระวังเรื่องของความอ่อนไหวนะคะ ในจิตใจของเรา ระวังอารมณ์จะทำให้เราพูดอะไรแบบไม่ทันคิดไม่ได้กลั่นกรองก่อน อาจจะทำให้ เสียโอกาสนะคะ หรือว่าเสียความรู้สึกได้กับคนรอบข้างหรือว่าคนรักของเรานะคะ มาดูค่ะ ไพ่คุณ6ดาบนะ ก็หมายถึงการไปข้างหน้าค่ะ โดยที่ไม่ได้หวั่นไหวต่ออุปสรรคปัญหาในชีวิตที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักไม่มองว่าคุณเนี่ยสู้ไม่ถอยนะ คือคุณถือว่าคนรักกับคุณเนี่ยลงเรือลำเดียวกันไปแล้ว คุณก็พร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขนะ พูดง่ายๆไปตายระดับหน้าก็ยอมนะคะ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจ ที่จะไปร่วมกันนะกับคนรักสร้างอนาคตด้วยกัน แล้วก็ไม่ได้ หวั่นกลัวต่ออุปสรรคอะไรต่างๆนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานบวกของคุณ แล้วก็ใบต่อมาเป็น7คทากับหัว ไม่มองว่าคุณจะเหนื่อยน้อยลงในช่วงนี้นะคะ อุปสรรคอะไรต่างๆที่ถาโถมเข้ามา หรือว่างานภาระอะไรต่างๆเนี่ยมันจะลดลง ถ้าคุณเคยมีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ก็จะลดลงเช่นเดียวกัน หรือถ้าเกิดว่าเป็นการเถียงกันระหว่างคุณกับคนรัก มองว่าจะมีการยอมรอมชอมกันมากขึ้นนะคะ ไพ่ใบต่อมาก็ดีเหมือนกันนะคะไพ่ The Chariot ขึ้นกลับหัว อันนี้เป็นเรื่องความสัมพันธ์ตรงๆ ก็ คุณสองคนนะถึงแม้จะมีช่องว่างมีความแตกต่างกันนะคะบางคู่อาจจะอายุห่างกันเยอะ หรือว่าต่างชาติก็ได้ต่างลักษณะการใช้ชีวิตอะไรต่างๆ ความคิดอะไรต่างๆ ที่มันต่างกันแบบสุดขั้วจะมีการปรับตัวเข้าหากันโดยเฉพาะทางฝั่งเรานะคะ จะยอมที่จะรอมชอม แล้วก็ปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ปัญหานะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายดีมากนะคะ เป็น judgment การตัดสินใจที่เด็ดขาด อย่างที่เมย์บอกแต่แรกเลยว่า คุณตัดสินใจแล้วว่าคนนี้คนที่ใช่แล้วคุณจะไปต่อ คุณไม่ได้หวั่นไหวต่อเรื่องอื่น ๆเลยนะคะ แล้วก็มองว่าเมื่อคุณตัดสินใจแล้วเนี่ย คุณก็จะมีการแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้น การยอมรอมชอมกันมากขึ้น แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันจะ balance มากขึ้นด้วยนะคะ ตามหน้าไพ่เนาะ มาดูพลังงานของคนรักนะคะ10ดาบกลับหัวนะคะใบแรก ก็ ตัวเขาเองเนี่ยมีปัญหาส่วนตัวด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเขายังไม่ได้ ยุติตรงนี้ยังหาทางออกไม่ได้ในเรื่องส่วนตัวเมย์มองว่าวิธีแก้ไขสำหรับ10ดาบของเขาก็คือการพูดคุยกันนะคะ เพื่อหาทางออกร่วมกัน ซึ่งมองว่าตัวคุณเองอ่ะพร้อมจะคุยอยู่แล้วจากหน้าไพ่คุณนะคะ ก็คือคนที่ติดใจอ่ะก็คือยังเป็นทางฝั่งของคนรักนะ แล้วก็มี4คทาค่ะ คือตัวเขาเองก็มีความมั่นคงต่อคุณ แล้วก็อยากวางอนาคตร่วมกับคุณด้วยนะคะ ถ้าถามถึงความรักเนี่ยมีเต็มเปี่ยม แล้วก็มองคุณเป็นบ้านด้วย ดังนั้นเนี่ยอะไรที่เขาไม่พอใจไม่สบายใจอ่ะถ้าได้พูดคุยกันแล้วเมย์มองว่าจะเคลียร์กันได้แน่นอนนะคะไพ่6คทาไพ่แห่งชัยชนะนะคะไพ่แห่งการหาทางออกได้นะการประสบความสำเร็จนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงเรื่องส่วนตัวเขาแก้ปัญหาได้ แล้วก็ มีชีวิตที่มันมั่นคงมากขึ้น หรือว่าเอาชนะคู่แข่งอะไรต่างๆได้อะค่ะที่เขากำลังทำอยู่นะคะ เกี่ยวกับงาน แล้วก็ในเรื่องความรักก็หมายถึงการเอาชนะใจกันได้นะคะ การหาทางออกร่วมกันที่ดีนะ พลังงานใบต่อมาเป็น The World นะคะเนี่ยการได้จบวัฏจักรเก่าและเริ่มต้นใหม่นะคะ เกิดขึ้น ก็มองว่าถ้าคุณเปิดใจคุยกันนะคะ ไม่ใจร้อนเนี่ยทุกอย่างจะลงตัวได้อย่างแน่นอน มาดูบทสรุปค่ะ ใบแรกนะคะ3ถ้วยกลับหัว ต้องระวังเรื่องของการเจรจาการสื่อสาร บางทีอาจจะมีการผิดพลาดนะคะ แล้วก็ระวังบุคคลที่3ด้วย บางทีบุคคลอื่นๆที่มาพูดแล้วทำให้เราเข้าใจผิดกันกับคนรัก หรือว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์เลยก็ได้นะ คือต้องระวังเวลาที่เราติดต่อกับบุคคลอื่นอ่ะ มันอาจจะมีการเข้าใจผิดอ่ะนะคะในช่วงของปักษ์หลังนี้นะคะ อันนี้เตือนไว้ แล้วก็ถ้าคุณ expect คาดหวังว่าจะได้ใช้เวลาเฉลิมฉลองร่วมกันมากอ่ะในช่วงของปักษ์หลังเนี่ยอาจจะต้องเผื่อใจนิดนึง เพราะว่าจะมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ เพราะว่ามีเรื่องอื่นต้องทำพลังงาน10คทาทุกอย่างที่คุณทุ่มเทจะไม่เสียเปล่านะคะ เพราะว่าเส้นชัยเนี่ยอยู่ตรงหน้าแล้วความสำเร็จความสุขต่างๆ รอคุณอยู่ข้างหน้า ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใบต่อมาเป็นอัศวินถือเหรียญนะคะแต่ขึ้นกับหัวทุกอย่างจะค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่ามาถูกทางกันแล้วนะคะ มีความมั่นคง แล้วก็ เมย์มองว่าคุณสองคนรอได้อะไม่ได้มีใครที่ใจร้อนนะคะ พลังงานใบสุดท้าย9คทาที่กลับหัว ลดกำแพงในใจลงนะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่อาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ทำให้เกิดเป็นปมหรือว่าเป็นกำแพงในใจนะคะ แต่ว่า ในช่วงเวลาของปักษ์หลังนี้นะมันจะมีจุดเปลี่ยนนะที่คุณสองคนคุยกันแล้วเคลียร์กันได้ทำให้มีการลดกำแพงกันลง แล้วก็ความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา เปิดไพ่ Oracle ค่ะ ฝากดวงรายวันด้วยนะคะ ดวงรายวันกลับมาแล้วนะคะ ก็เป็นดวงที่สามารถดูได้ทุกลัคนาราศีแล้วก็ทุกสถานะนะคะ คลิปไม่ยาวมากนะคะ สามารถดูได้ทุกวันค่ะ ก็เป็นพลังงานทั่วๆไปนะคะ แล้วก็เน้นไปที่ความรักความสัมพันธ์ ไพ่ที่ได้นะคะสำหรับไพ่Romance Angels มี Calling in Your Soulmate นะคะ มีไพ่ Keep an Open Mind นะคะ แล้วก็ Express Your Love นะ ไพ่ใบแรกหมายถึงการส่งพลังงานด้านบวกถึงคนรักนะคะ เมื่อเราส่งพลังงานบวกไป เราก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับมาเช่นเดียวกันนะคะ ความสัมพันธ์บรรยากาศต่างๆจะดีขึ้น แล้วก็ Keep an Open Mind ก็หมายถึงการให้เรายอมรับในตัวตนของกันและกันในแบบที่เป็นนะคะ แล้วก็ Express Your Love ก็คือการแสดงออกให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้ความรู้สึกดีๆที่เรามีให้เขานะ รู้สึกยังไงก็แสดง ถ้าพูดไม่เก่งก็ให้ใช้วิธีการแสดงออกนะคะ ทำอะไรดีๆให้แก่กันนะคะ เดี๋ยวเรามา เปิดไพ่ Angel Answer นะคะ เป็นไพ่ คำแนะนำสำหรับคุณนะคะ ท่านไหนที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว เช็คส่วนตัวก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใคร อยากได้หินมงคลไปส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะ rose quartz สีชมพูนะคะ aquamarine สีฟ้าหรือว่า moonstone สีขาวอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่า multi moonstone มีหมดนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ไลน์เดียวกันเลยนะคะ พลังงานที่ได้มี within the next few months นะคะ มี big happy change แล้วก็ romance ไพ่ดีอีกแล้วนะคะ ก็ ภายใน 1-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยนะ ชีวิตคุณนะคะ มันจะมีจุดเปลี่ยน มันจะลงตัวมากขึ้น คุณจะแฮปปี้ คุณจะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ แบบเห็นได้ชัดเลย แล้วก็ยิ่งเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันจะยิ่งดีมากๆด้วยนะ บางคู่อาจจะมีปัญหาระหองระแหงเกี่ยวเนื่องกัน โดยเฉพาะคนที่แต่งงานกันแล้วเนี่ย ปัญหาครอบครัวเยอะ มีเรื่องเครียดเยอะนะคะ ในช่วงของ 1-3 เดือนข้างหน้าทุกอย่างจะค่อยเป็นค่อยไป แล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ความสัมพันธ์อะไรต่างๆ คุณสองคนจะดีขึ้นนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งจะ เข้ามาเป็นคนคุยกันเนี่ย คุณก็จะมีการพัฒนาไปอย่างช้าๆ แต่ว่ามีความมั่นคงนะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ Love Message นะคะ ขอพลังงานหนึ่งใบนะคะสำหรับ Love Message โอเค Passion นะคะ A magnetic and seductive quality surrounds you at present. Enjoy it. ช่วงนี้คุณจะมี passion เยอะขึ้นนะคะ รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วย เรื่องงานก็เด่นเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องความรักก็เด่นมากนะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้นะคะ ให้คุณสองคนได้แบบใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะ แล้วก็มีเหมือนกับปลุกพลังงานความรักไฟแห่งความรักขึ้นมานะคะ ถ้าช่วงนี้รู้สึกกระชุ่มกระชวยอยากไปเที่ยวอยากใช้เวลาร่วมกันก็ไม่แปลก เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่ว่าจักรวาลส่งมาให้ แล้วก็อยากให้คุณ เหมือนกับว่าพยายาม enjoy นะคะ กับพลังงานบวกตรงนี้ให้ได้มากที่สุด ถ้ารู้สึกว่าอยากที่จะชวนคนรักไปไหนก็ให้รีบทำเลย อยากทำอะไรดีๆกันก็ให้รีบทำนะ เหมือนไพ่ Express Your Love นั่นแหละนะค่ะ วันนี้ขอบคุณชาวสิงห์แล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าคุณชอบคำทำนายนะคะ ของเมเม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ